มารับ รอขบวน726นะครับ มาครับ วิ่งมาทางสถานีกาญจนบุรีนะครับ 4:26นะครับ ขบวน726นะครับ รอบเย็น โอ้โหเฉียดหัว ขี่ไปได้ กำลังลงเลยค่ะ มาครับทางด้านสถานีนะครับ อัสตรอมนะครับ 4111 อัสตรอมนะครับ 4111 นะครับ ออกทางฝั่งสถานีกาญจนบุรีนะไปแล้ว ขานเปิดสี่ฝั่งครับ